พี่สี
อืม
แดนแดนเงี้ยไม่เต้นกับเขาหน่อยเหรอ
ไหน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 
โอ้ไม่เอาปล่อยเขาสนุกเต็มที่
พี่สีพี่สีขอเพลงนี้หน่อย
เต้นหน่อย
ไม่เอายังไงไม่เอาหรอกผมเนี่ย
เพลงเดียวเพลงเดียว
ตก
เพลงเดียวเพลงเดียว
เออขอเพลงเดียวขอเพลงเดียวขอเพลงเดียว
ไม่ได้เพราะวันนั้นหลุดไปแล้วเดี๋ยวเมียเห็นด่าชิบหายเลย
นี่แหละ ไอ้นี่ไม่ให้เมียเห็นแต่กิ๊กเห็น
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
เออ
อ่ะแล้วบอกว่าจะกลับบ้านไง
เออ
กลับเช้าอ่ะแต่ว่า
อ๋อกลับเช้าไหวอยู่
ไหวอยู่
แต่ตอนนี้เต้นก่อนเต้นก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวเต้นกับผู้หญิงเมียเห็นตาใต้หาเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้หญิง
ถึงกับเลิกกันเลยอ่ะพี่
สองคันไม่เกี่ยวเลย
เออ
มา
แล้วพี่หญิงมาล่ะ
โอ้โหถ้าเมียเห็นเลิกกันเลยอ่ะไม่ได้
เพลงเดียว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 
ไม่ได้เต้นไม่ได้เลยเดี๋ยวเมียเห็น
นี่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 
ตอนนั้นไม่เท่าไหร่อ่ะนี่มันเมียถ้าเต้นกับผู้หญิงอ่ะเสร็จเลยอ่ะเมียด่า
นี่ พี่สีพี่สีพี่สี
ไม่ได้เหรอ
ดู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 
ไม่ได้เมียไม่เอา
เออดูเนี่ยดูเขาเต้นกันเนี่ย เออเนี่ย
ปล่อยเขาเต้นไปเออผมไม่เอาเดี๋ยวอุ้ยไม่ได้เลย
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
กินเหล้าดีกว่า
อุ้ย เล่าดีกว่าผมว่ากินเสร็จผมก็น็อกนอนสบาย
โอเคโอเคโอเค
เพลงนี้ทำไมกลัววะ
เมียไม่ว่าแต่ถ้ามีผู้หญิงด้วยตายแน่ๆ
พี่สี
ฮะ
ลงมาเหอะ
โอ้ย
ไวไว
ไม่ได้ติดลมอยู่
เมียด่านะ
เขาไม่อยู่เมียไม่อยู่
บอก
กินเป็ดแล้ว
ไม่
ไม่สน
ปล่อยมันลากลงน้ำไปเลย
พี่สี
เออ
มีผู้หญิงด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร ไม่มีใครรู้
ปลากินเป็ดแล้วเจ๊ปลากินเป็ดแล้ว
ปล่อยมันลากลงน้ำไปเลยพี่ไม่ต้องเรียกผมพี่ต้องเรียก
ตาย ตาย
สี แล้วบอกว่าจะไม่กินไม่เต้นไง
ตาย
เมียไม่รู้หรอกมันอยู่บ้านนอนแล้ว
เต้นกับหญิงด้วยเนี่ย
นี่แหละ
นี่แหละ
ความสุขของเรา
เอ
เมียไม่รู้หรอก
อ สุดยอดเลยพี่
เมาอย่างเนี่ย
ไม่เมา
ไม่เดี๋ยว
นี่ไม่เมา ไม่เมาหรอก
ไม่ว่า ไม่เมา
มีเอฟเนี่ยมาพร้อมก่อน
โอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดเลย
เมายังคะ ไม่เมาครับ
โอ้ย
ยอด
นั่งว่า
เอาแล้วตายตอนนี้
Okay. Yeah.